สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่กับซันนะครับกับ Sunny ontour ตอนนี้เราอยู่ที่ถนน Happy Street นะครับอยู่ที่หน้า เดอะมอลล์บางกะปินะครับตอนนี้เนี่ย Happy Street อยู่ด้านหน้าของเรา ถนนตรงนี้ก็จะมีเป็นแบบของกินของซื้อของขายอะไรเยอะแยะเลยนะครับนี่มี ฝั่งด้านนี้ก็จะมีแบบเนี่ย ร้านผลไม้ ร้านขนม เดี๋ยวพามาเดินเล่นนะครับ โอ้นี่เลย นอกจากว่าจะมี ร้านขนมนมเนยต่างๆนานาแล้วก็นี่เลยครับ มีเป็นแบบ กล้วยโอ้กล้วยทอด กล้วยทอดขนม น่ากินทั้งนั้น ถั่วผักสลัดผักนะครับ ไส้ทะลัก โอ้ด้านนู้นก็มี ด้านนู้นก็จะมีเป็นแบบ น้ำส้ม ยำมะม่วงปูม้าอะไรเยอะแยะเลย นี่คือเป็นแบบบริเวณที่ มีอาหารขายเยอะมากเลยครับอยู่หน้าเดอะมอลล์บางกะปินะ อยู่ตรงข้ามกับเดอะมอลล์บางกะปินะครับทุกคน ไก่ทอด เอมีไก่แบบ ไก่ปิ้ง ไก่ปิ้งแดง อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ปลาทอดข้าว นู้นด้านนู้นก็มีด้านนู้นก็จะมีเป็นแบบว่าเอ่อ ข้าว ของกินต่างๆนานาเดี๋ยวเราไปดูฝั่งด้านนี้กันว่ามีอะไรอีกนะครับ เอ ในนี้ก็จะมีแบบ อาหาร เป็นอาหารถุงนะครับถุงแกงถุงถุงละสามสิบบาท แกงถุงสามสิบบาทนะครับ นี่มีแบบขนมนะครับมีขนมหวาน ขนมหวานต่างๆนานาเยอะแยะมากมาย ของกิน นี่ อันนี้คือ อยู่บริเวณ Happy Street นะครับก็จะมีแบบของขายเยอะมากนะที่เรา พามาเดินชม นี่ก็จะประมาณนี้นะทุกคนเขาก็จะมีแบบร้านค้าร้านของกินเยอะมากอยู่หน้าเดอะมอลล์บางกะปินะครับ สามารถที่จะมาเดินช้อปปิ้งได้นอกจากว่าบริเวณตรงนี้แล้วก็จะมีศูนย์อาหารนะครับตอนนี้เป็นเราเรียกว่าศูนย์อาหารแฮปปี้แลนด์นะครับเดี๋ยวเราไปดูในศูนย์อาหารแฮปปี้แลนด์ดีกว่าว่ามีอะไร มีทางเข้าศูนย์อาหาร เข้ามาร้านแรกก็จะมีแบบร้านขนมหวานเนี่ยมีน้ำปั่นอะไรแบบนี้ เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้จะเป็น โอ้ ปลาปลาดุกห่อหมกนะครับห่อหมกปลาดุกอันนี้ก็จะมีแบบ กล้วย กล้วยมีตั้งแต่ยี่สิบบาทสามสิบห้าบาทสี่สิบห้าห้าสิบบาทแล้วแต่ราคานะ มีเยอะมาก เนี่ยของกิน ไปดูฝั่งด้านนี้กัน นี่ร้าน เอ่อชื่อว่าร้านน้ำพริกนะครับร้านน้ำพริกคือร้านลอลิงนะร้านน้ำพริกเนี่ยมีน้ำพริกมีผักต่างๆนานาแบบเยอะมาก อ๋อเขาก็เลยบอกว่าเป็นร้านนะจำนวนแบบร้อยล้านพันล้านอะไรเงี้ย ร้านน้ำพริก อยู่ฝั่งด้านนี้ โอ้โหของกินแบบเยอะมากแล้วก็จะมีกล้วยนะครับ กล้วยสี่ตั้งแต่ยี่สิบถึงห้าสิบบาท มีผลมงผลไม้ เนี่ยคนก็จะมาแบบซื้อของกินช้อปปิ้งของกินกันเยอะแยะเลย อืม อันนี้คือ ศูนย์อาหารแฮปปี้แลนด์อยู่ตรงบริเวณ เอ่อตรงข้ามเดอะมอลล์บางกะปิโอ้นี่มีผัก เป็นชุดๆแบบนี้ด้วย ผักก็คือเราสามารถที่จะมาซื้อผักเป็นแบบเป็นชุด แล้วก็ซื้อน้ำพริกกลับไปรับประทานได้เลยนะครับ นี่มีโอ้อันนี้มะม่วงลูกใหญ่มาก นี่เป็นแบบมะม่วงเดี๋ยวเราพาไปดูฝั่งด้านนี้กัน เนี่ยบริเวณด้านนี้ก็ จะเป็นชุมชน ทั่วไปนะครับ เนี่ยมาถึงด้านนี้ก็จะมีวินมอเตอร์ไซค์รอรับส่งอยู่นอกจากนี้หากมาดูฝั่งด้านนี้ก็จะมีเป็นแบบ ร้านอาหารต่างๆนานาอยู่ เยอะมากมาย อ่าเดี๋ยวเราไปดู ภายใน ศูนย์อาหารของเขานะศูนย์อาหารเขาก็จะมีแบบ ของกินหลากหลายเลยนะเนี่ยอยู่ตรงข้ามเดอะมอลล์นะครับถ้าใครแบบว่าเอ่อไม่อยากเดินหรือไม่อยากรับประทานในศูนย์อาหารของเดอะมอลล์ก็สามารถที่จะมารับประทานอาหารที่ศูนย์บริเวณตรงนี้ได้นะครับมีแบบของกินเยอะมาก เดี๋ยวเราพาไปดูฝั่งด้านนี้ ของกินเขาจะมีแบบ นี่มีเป็นแบบอาหาร อาหารต่างๆอันนี้อาหารใต้นะครับมีอาหารใต้อาหารแบบทั่วๆไปด้วยแล้วก็มีแบบอาหาร เอ่อ เผ็ดไม่เผ็ดอะไรอย่างงี้ก๋วยตงก๋วยเตี๋ยว เยอะมาก ทับทิม ทับทิมไทย อืม เดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศนะครับก็ ตอนนี้ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับก็อาจจะมีฝนตกพอสมควรนะ ตอนนี้วันตอนที่มานี่คือฝนตกอยู่เหมือนกันนะมีข้าวโพดอบเนยด้านหน้าของเรา ร้านข้าวโพดอบเนยอันนี้เป็นแบบ เอ่อขนมจีนน้ำยาปูนะครับเนี่ยมีแบบเยอะมาก อยู่ฝั่งด้านนี้ก็มี อันนี้เป็น ร้าน อ๋อ เป็นขนมจีนนู้ส่วนมากขนมจีนเยอะมากเลยนะแถวเนี้ย เขาแบบ มีขนมจงขนมจีนอะไรเยอะมากอันนี้ข้าว ข้าวนิ่มซูชินะครับเป็นซูชิซื้อสิบฟรีหนึ่งชิ้นละสิบ บาทถึงยี่สิบบาทนะครับแล้วแต่ นี่บรรยากาศก็ประมาณนี้ นูนด้านนู้นก็จะมีเป็นแบบว่าร้านขายของกินอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเรา นี่ด้านนี้ก็จะมีเป็น ยำเห็ดหนองคายนะครับมีเป็นแบบ อ๋อข้าวคลุกกะปิเออเดี๋ยวเรานี่ ข้าวคลุกกะปิตรงนี้น่ากินน่ากินเดี๋ยวเราจะหาที่นั่งแล้วก็ซื้อข้าวมานั่งรับประทานกันดีกว่านะครับบริเวณด้านนี้เลยของเราเนี่ยมีแบบเยอะแยะมากมายคนก็จะแบบมารับประทานอาหารตรงบริเวณนี้เยอะมากเลยอันนี้ก๋วยเตี๋ยวเจ้าสัว อ๋อมีก๋วยเตี๋ยวบะหมี่หมูแดงอะไรต่างๆนานาเดี๋ยวลองไปดูกันก่อนว่าเราจะไปรับประทานอะไรดีนะครับ เดี๋ยวไปเดินดูฝั่งด้านนั้นกันว่า นอกจากว่าฝั่งที่ผ่านมาแล้วอะยังมีร้านอะไรให้เรารับประทานอีก อ๋ออันนี้เขาก็จะมีเป็นแบบร้านแบบนี้ด้วย ไม่แน่ใจว่าเป็นแบบอ๋อเป็นข้าวราดแกงปัตตานีนะครับ ยังมีข้าวราดแกงของปัตตานีด้วย มีหลากหลายนะ อันนี้ คือ เอ่อผัดเผ็ดกุ้งสตอผัดเผ็ดปลาดุกอะไรอันนี้อันนี้อาหารตามสั่งนะครับมีอาหารใต้ด้วยนะครับ อันนี้มาจากก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัย ครัวฮาลาลนะครับอันนี้แบบครัวฮาลาลอร่อยปรุงกลาง อ๋อมีแบบเป็นฮาลาลอะไรแบบนี้ก็มีนะ อันนี้เขาก็จะมีแบบว่าเนี่ยฝั่งด้านนี้ก็จะมีเป็น มหาชัยไอศครีม อาหารตามสั่งนะครับส่วนมากอาหารตามสั่งก็เยอะเหมือนกันปอเปี๊ยะสด ถ้าใครรับประทานอาหารฮาลาลมาตรงนี้ได้เลยนะเพราะว่ามีร้านที่ขายอาหารฮาลาลด้วยนะครับ เนี่ยเลยเยอะมาก นี่ก็คือเป็นบรรยากาศฝั่งด้านนี้จะเป็นอาหารตามสั่งซะส่วนมากนะแล้วก็มีส้มตำนะครับนี่คือบรรยากาศทั้งหมดของที่นี่นะครับที่เขามารับประทานอาหารเดี๋ยวเราไปสั่งอาหารแล้วก็ไปหาที่นั่งรับประทานอาหารกันดีกว่านะครับทุกคน เนี่ยเดี๋ยวจะกินข้าวคลุกกะปินี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวซื้อน้ำไปนั่งรับประทานกันดีกว่าป่ะ นี่เลย โอ้ น่ากินอิสลามทานได้กุนเชียงไก่นะครับ จะมี ข้าวคลุกกะปิปลาย่างข้าวคลุกกะปิข้าวตาแดง เรากินอะไรดีเอากินข้าวคลุกกะปิธรรมดาแล้วกันเนาะ โทษครับข้าวคลุกกะปิจานหนึ่ง นี่ น่ากินมาก เป็น กุนเชียงไก่นะ เนี่ยเขาเขียนเลยว่าอิสลามทานได้กุนเชียงไก่ใส่กล่องเพิ่มห้าบาทมีข้าวขาหมูอยู่ด้านข้าง <laughs> โอ้น่ากินมากเลยทุกคน ดูดิ สุดยอด ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นเออของข้าวคลุกกะปินะครับ แล้วก็อันนี้อยู่ที่ราคา สี่สิบ บาทนะครับ ข้าวคลุกกะปิหนึ่งจานอยู่ที่ศูนย์อาหารแฮปปี้แลนด์ แล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นแบบน้ำ ลำไยของเรา อันนี้แก้วละ ยี่สิบ บาทนะครับ นี่สองอย่างนี้ หกสิบ บาท เนี่ยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ตอนนี้ผู้คนก็ นั่งรับประทานอาหารกันแบบว่า เยอะมาก อยู่หน้าเซ็นทรัลเอ้ย อยู่หน้าเดอะมอลล์ นะครับ บรรยากาศ